สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำโปรแกรม Microsoft Word 2003 นะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องมารู้จักแถบเครื่องมือกันก่อนนะคะ ค่ะ เริ่มแรกก็ เริ่มจากการเลือกตัวหนังสือ ว่าเราจะเอาแบบไหน ก็เลือกตามที่เราต้องการนะคะ ค่ะ แล้วต่อไปก็เลือกขนาดตัวหนังสือว่าเราจะเอาใหญ่เล็กแค่ไหน ตามที่เราต้องการ และต่อไปนะคะก็คือตัวนี้ก็จะเป็นการ เลือกว่าเราจะเอาตัวหนังสือหนาหรือบางแค่ไหน ก็ได้ตามใจเรา และตัวนี้ก็จะเป็นการเลือกตัวหนังสือเอียง หรือไม่เอียงตรงขนาดไหน แล้วตัวนี้นะคะก็จะเป็นการ ขีดเส้นใจความสำคัญของเรื่องที่เราจะเขียน และตัวนี้ก็จะเป็นการเลือกว่าเราจะ ให้ตัวหนังสืออยู่แบบไหน ตัวนี้ก็จะเป็นการเลือกแบบว่า ให้อยู่ชิดกระดาษ และตัวนี้ก็จะเป็นอยู่กลางกระดาษ และตัวนี้ก็จะเป็นท้ายกระดาษ และตัวนี้ก็จะเป็นแบบพอดีค่ะ แล้วจะมีการเลือกสีนะคะ และตัวหนังสือว่าเราจะเลือกสีแบบไหน และตามใจเรา หรือ เลือกแบบอัตโนมัติก็ได้นะคะ สีดำ